งวดที่ผ่านมานี่คนถูก09เยอะค่ะเพราะว่าในไลน์กลุ่มลงให้ก่อนหวยออกให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่เอา
อืม
ถูกกันคนละ10ใบ20ใบสูงสุดก็มีอยู่30ใบคนตลาดโพนทอง
เขาไปเหมาเลยเขา
โอ
หากว้านซื้
หา
้
อในอุดร
0990 เลย
กว้านซื้อ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับครับวันนี้เราอยู่ที่วัดไอ้ไข่นะครับผมงวดที่ผ่านมาน้องไข่นุ้ยนะฮะหยิบเลขธูปนะฮะแล้วก็ลูกปิงปองนะครับ ให้ FC ที่อยู่สารคามนะครับผม905นะครับผมออก09เต็มๆเลยนะครับ FC ครับผม เจ๊น้ำฝนบอกว่าแตกทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับงวดที่ผ่านมาคนมาแน่นวัดเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับผมมาแก้บนกันนะครับครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางของเจ้น้ำฝนจะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวหรือน้องไข่นุ้ยจะมีแนวทางตัวไหนมาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC บ้างนะครับเดี๋ยวมาลุ้นมารับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เข้าจริงๆเนาะเลขธูปน้องไข่
อืม
คนมาแน่นวัดเลยมา
นุ้ยค่ะ
เนาะ
แก้บน
เมื่อวานคนมาแก้บนเยอะมากเลยค่ะ
โอ
โอ้
มากัน100 กว่าคน
้
ป๊
ป๊าดโถ
แต่พอดีว่านี่ไม่มีเวลาไลฟ์สดไม่มีเวลาถ่ายรูปเลยเพราะว่า
าด
อืม
ยุ่งกับแขกไหนจะมาแขกมาแก้บน
อืม
ไอ้ไข่ไหนจะแขกมาอาบน้ำมนต์พระอาจารย์
โอ
อืม
โอ้เพิ่น้อาบน้ำมนต์ให้ด้วย
ใช่ค่ะทำสองครั้งแล้วค่ะปีเนี้ย
อืม
เป็นแบบว่าพระอาจารย์ท่าน อาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ให้กับ
อืม
ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาท่านนะคะ
อ
โอ
อืม้
ืม
ที่ว่าอาจารย์บอกอะเนาะ
คือ FC
ใช่
อยากมาอาบน้ำมนต์ก็ได้
อืม
ใช่ค่ะเมื่อวานก็ลงไลน์กลุ่มในไลน์กลุ่มก็
นะ
คนในอุดรก็มาอยู่4เจ้า5เจ้าอ่ะ
อืม
อืม
แต่อยู่ไกลกันก็ถามว่าพระอาจารย์จะอาบอีกทีวันไหนก็พระอาจารย์ก็เป็นแบบว่ารับเรื่อยๆแต่ต้องนัดกับพระอาจารย์ล่วงหน้า
อืม
อย่างวันนี้ท่านก็ไม่อยู่ท่านไปกิจนิมนต์ที่ขอนแก่นพอดีลูกศิษย์จะไอ้นี่ฉลองเปิดร้านไอ้เกี่ยวกับขาย การเกษตรอะไรเนี่ยค่ะที่ขอนแก่นภูเวียง
อืม
อื
อืม
พระอาจารย์ท่านไปนั่นมา
ม
ไปตั้งแต่เช้ามืดแล้ว
ครับ FC จากสารคามเป็นไงถูกไหมครับงวดที่แล้ว
ถูกค่ะ ถูกอยู่แต่เขาจ่ายครึ่ง
โอ้โอ้
0990จ่ายครึ่งเขาก็เอา
โอ้โอ้ที่ไข่นุ้ยจับให้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะตัด2ตัว
อืม
จาก905ก็ตัดเป็น09 50อะไรแบบเนี้ยเขา
ครับ
อืม
ตัดเล่น2ตัว
ที่ว่าจับธูปจุดธูปมาออกตัวเดียวกันในคนนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะคนเดียว
สองสองพี่น้อง
สองพี่น้องมาจากอำเภอบรบือค่ะ
โอ้ รอบนี้เขาได้หรือยังครับผม
ได้แล้วค่ะเมื่อวานมาแก้บนในไข่ประทัด100,000นัดแล้วก็เอาเงินปัจจุปัจจัยถวายพระอาจารย์ร่วมสร้างศาลากับพระอาจารย์
อืม
ก็เมื่อวานนี้ไข่นุ้ยก็จับธูปแจกเหมือนตามเคยอ่ะแต่เมื่อคืนเราไปจุดที่บ้านที่เดิม
อ่า ครับ
ได้193ทั้งคู่
ตัวเดียวอีกแล้ว
ตัวเดียวกันทั้งพี่ทั้งน้องค่ะ
โอ้193ทั้งคู่เลย
โอ้เพิ่นจุดแม่นเลยคุณ
อืม
อืม
193
193
แต่แปลกตรงที่ตรงกันอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
เออ
แต่ธูป
เนี่ยนะฮะ
นี่แหละ
คนละสีนะคะคนพี่ได้สีชมพูไปคนน้องได้สีครีม
อืม
แต่ว่าไปจุดตรงกัน
ตรงกันเลขธูป
ไปจุดเลยเป็นเลขตัวเดียวกัน
เลขตัวเดียวกัน193อ่ะ
เรียงเรียงหรือสลับอะไรไหม
ใช่ค่ะ
งวดก่อนก็อะไรนะ
905
905ทั้งสองคนเลย
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
รอบนี้193
นี่
อืม
193อันนี้ของคนน้องสาว
โอ
อ้ืม
193
ฮะ905
905ก็คืออันเก่า
อันเก่าอันเก่า
อันเก่า
อันเก่า
อืม
อันนี้คืออันเก่าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแต่อัน193นี่ก็ ไอ้นี่นี่อันนี้ของคนพี่ชาย
อ
อืมื
ม
นี่193
อ๋อโอ้เหมือนกันเลยตัวเดียวกันเลย
อืม เอาตัวเดียวกันอีกเลย เรียงเหมือนกันอีก
อันนี้ของน้องสาวแต่อันนี้เขาจะของ
อืม
พี่ชาย
อ๋อ
อืม
จุดแยกกันทีนี้จุดแยกกันคนละที่
คือ FC มาบูชาธูปไอ้ไข่ที่วัดไปจุดที่บ้าน
อืม
ใช่ค่ะ
ก็ได้ ค่ะวัดศรีทรงธรรมนะคะอำเภอหนองหานเนาะ
อืม
ครับ
ค่ะ
มาเสี่ยงโชคเอาพี่น้อง
อืมแม่นแล้ว
โชคไปโชคมั่นคือครูมาบูชาธูปไปจุดนี่ค่ะ ได้หรือว่าจะบูชาไอ้ไข่ก็ได้นะคะ
ครับ
ก็งวดที่ผ่านมานี่คนถูก09เยอะค่ะ
อืม
เพราะว่าในไลน์กลุ่มลงให้ก่อนหวยออกให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่เอา
อืม
ถูกกันคนละ10ใบ20ใบสูงสุดก็มีอยู่30ใบคนตลาดเมืองทอง
เขาไปเหมาเลยเขา
อ๋อ
โอ
หา
หากว้านซื้อใน
้
0990 เลย
อุดร
อืม
กว้านซื้อในอุดรหมดเลย
หาถูกคนละ10ใบ20ใบ
ใช่ค่ะ
สูงสุด40ใบ
ใช่ค่ะ
อืม
งวดนี้ตัวไหนนะคะ
อืม
เราทำไมไม่ได้ทีเนาะ
งวดวันที่16นี่ก็คือว่า193
193 ค่ะ
เป็นเลขน้องไข่นุ้ยหยิบให้
ใช่ค่ะเลขน้อง
ค่ะต่องวด
FC
ไข่น้อย
เลยเนาะ
ต่องวด
ต่อ
ค่ะเดี๋ยว
ไว้ก่อน
งวดค่ะ
เราค่อยมาย้ำกันบ่อย
อืมใช่
ครับ
ค่ะ
ใช่
แล้วเลขขันน้ำมนต์งวดเมื่อกี้เป็นไงเข้าไหมครับผม
เข้าค่ะเข้า09
เข้า 09
ๆอืม
มันเป็น ที่เลขอ่ะตอนที่ว่านั่นไม่ได้จับกันมันเป็นแบบแตกกันทีนี้ก็ไอ้นี่มันมีเลข8 0 9 6ไม่ใช่9 6 7 7 7 5
อ๋อมีแปดมีเก้ามีศูนย์มีเจ็ดมีห้า
ใช่ค่ะ
อ๋อเราไปจับใส่เอา
อืม
ใช่ค่ะแต่วันที่หนูถ่ายรูปมันเป็น57086ที่มันจับกัน
อืม อืม
ถูกกับข้าวรายวันกันลงรายกลุ่มให้แต่ตอนที่พระอาจารย์ท่านทำมันเป็น09ที่พระอาจารย์ท่านบอกว่ามันติดกันเป็น09แต่ตอนหนูมาเปิดดูมันเป็น57มันสลับร่างกัน
อ๋อ อืม อืม
อ๋อ
อ๋อมันเคลื่อนไปเรื่อยๆเหมือนกันเถอะ
ใช่ค่ะ
พออยู่ในน้ำมันจะไหลไปเรื่อย
ใช่เพราะว่าพระอาจารย์ท่านไม่ได้ปิดฝาอ่างไว้วันนั้นคืนนั้นคืนวันที่ท่านทำ
อืม อ๋อ อืม
ครับ
ตกเช้ามาหนูก็เห็นมันลอย
อืม
แยกกันก็เลยถ่ายรูปลงในไลน์กลุ่มให้พวก FC เขา
อืม
ก็ถูกกันเรื่อยๆเลขธูปไข่นุ้ยอย่างเมื่อกี้ก็ออกไปแล้ว
อืม
โอ
อ๋อ
สามตัวตร้ง325
325
โอ้ไข่นุ้ยนี่จับทูบแม่นนะฮะ
โอ้โห แม่นจริงๆเลย
ครับ
อืม
เมื่อวานก็แตกฮานอย
อืม
อืม
ศูนย์ ไอ้นี่730นะ
ครับ
อืม
คือ FC ไปกับข้าวรายวันก่อนก็ได้
แต่ ใช่ครับ
ใช่ค่ะกับข้าวรายวัน
ไปได้ทุกประเทศ
อืม
กับข้าวรายวันของไข่นุ้ยวันนี้ก็จะเป็น325
325วันนี้ใช่ไหมครับ
325
ใช่ค่ะ
อืม
ส่วน193นี่คือ
เลข
อ่า
หวยใหญ่รัฐบาล
หวยใหญ่ อื
ค่ะ
ม จุดตัวเดียวกันนี่แหละครับมันแปลกสองรอบแล้วนะฮะ
จุด เออ ใช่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 สองพี่น้องใช่ไหม
สองรอบและสังเกต
อ่าสองพี่น้องเนี่ย
สองพี่น้อง
พี่น้องนะคะ
อืม
มาจากมหาสารคาม
ได้ทุกงวด
อืม
เขาถูกบ่อยเหรอครับเจครับ
ถูกบ่อยค่ะแต่เขาเพิ่งมารู้จัก
อืม
ที่วัดนี่ก็คือว่าเพิ่งจะงวดก่อนนู้นที่ว่างวดที่909
อ๋อ
ที่ว่าไข่นุ้ยจับให้เขา909แล้วเขาก็ไปซื้อ99ที่ถูกข้างล่างค่ะ
อืม เขา
โอ
อ๋อ
เลยตามถึงวัดเล้ย
ใช่ค่ะ
งวดเมื่อกี้ก็ถูกอีก
โอ้ยไม่เจอเพื่อนเนาะ
แล้วงวดที่ผ่านมานี่ก็ ถูกอีก
อืม
ค่ะ
ก็คือว่า09ล่างถูกล่าง
อืม
งวดนี้ได้193
ใช่งวดใหม่นี่วันที่16นี่193เลขธูปไข่นุ้ย
ครับ
ทั้งพี่ทั้งน้องได้เลขเดียวกัน
ตัวเดียวกันนี่นะครับ มันเกิดปาฏิหาริย์ในตัวเดียวกันนี่แหละครับ
เนาะ อืม
อืม
นี่แหละมันแต่ จุดคนละที่แต่ว่าเป็นเลขตัวเดียวกัน
อ่า
ไม่ก็มาบูชาไปจุดเองก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เจ้น้ำฝนเอามาให้แม่
เอามาโชว์หน่อยครับผม
เป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้ยังไงฮะ
แต่ถ้าเกิดอย่างนี้
โอ้แบบนี้มีผ้ายันด้วยเหรอคะ
มีผ้ายันนี่จะ199 บาท
199 บาท
อืมถ้าไม่มีพยัญชนะ
เป็นรูปก็มีค่ะ
อืม
แต่เป็นรูปไอ้ไข่ช่วงนี้รูปไอ้ไข่พระอาจารย์ท่านสั่งทำมันรอคิวนาน
โอ
อืม
ก็เลยเป็นไอ้นี่เป็นผ้ายันมาใส่ให้
้
อืม
แทนค่ะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้ล่ะ
อืม
อย่างนี้ก็99 บาท
99 บาท
ไม่มีพยัญ
ไม่มีผ้ายันนะ
ไม่มีพยัญชนะมีแต่รูปไอ้ไข่
โอ้
มีแต่รูปไอ้ไข่
ครับ
มีคาถาด้วยไหม
คาถาบูชาพระอาจารย์ก็ท่านสั่งกำลังสั่งอยู่ค่ะเพราะว่ามันหมดจากที่นี่
อืมครับ เอาละครับเดี๋ยวแอดมินจะ บูชาไปชุดหนึ่ง
อืม
99 บาทใช่ไหม
ค่ะ
ในแอดมินจองไว้เลยนะครับเนาะเผื่อว่าจะมีโชค
เผื่อ ใช่ครับเผื่อไปจุดทางอื่นนะครับเนาะ
อืม ใช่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 
ค่ะ
ครับ
อืม นะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของน้องไข่นุ้ยนะครับผมที่ หยิบธูปให้ FC ที่อยู่มหาสารคามนะครับผมปรากฏว่า ธูปตรงกันนะฮะคือทั้งสองท่านเลยนะครับจุดคนละสถานที่นะครับ193นะครับ FC หรือว่าจะกลับหัวเป็น163ก็ได้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านนะครับผม นะฮะแนวทางของน้องไข่นุ้ยนะครับผมครับ193นะครับ FC ครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ